สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางต่องวดของพ่อเมืองกาญนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 มาฝากค่ะ ปล่อยให้ต่องวดแล้วนะคะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็พา FC นะคะ ประหยัดงบได้อีกแล้วคุณพ่อคุณแม่คะ เก้าคู่ 9 หางนะคะ บอกได้เลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับพ่อเมืองกาญเนาะ แต่ว่ายังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ขอฝากทุกท่านทุกคน ช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆ วันนั่นเองค่ะ พูดถึงวันนี้นะคะ ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่เป็นช่วงเวลาเย็นๆ นะคะ หรือว่าภาษาอีสานก็คือช่วงแลงหั่นแหละ คุณพ่อคุณแม่คะ เป็นแลงวันเสาร์ที่ 2 วันนี้วันที่ 2 เลย ออกเมื่อวานนี้นะ <laughs> 2 สิงหาคม 2568 นะคะ ก็หวยออกไปแล้วนะคะ 1 สิงหางวดเมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าตามต่องวดให้แต่ละสำนักนะคะที่ FC รอคอยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลงไปคลิปแรกนะคะ จะเป็นในส่วนสรุปให้นะคะ สรุปให้ FC ฟังว่างวดที่ผ่านมามีสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ แล้วเราควรน่าติดตามสำนักไหนในงวดที่จะถึงเนาะ คลิปที่ 2 ก็คือแนวทางเลขวิ่งแม่นๆ นะคะ เข้าติดต่อกันมา 7 งวดนะคะ วันนี้ก็ปล่อยต่องวด งวดใหม่ปล่อยออกไปแล้วนะคะ เข้าไปดูเข้าไปเอาแนวทางได้เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ คลิปก่อนหน้านะคะ คลิปเมื่อกี้นี้ที่ลงไปก่อนคลิปนี้นะคะ ก็คือบทสัมภาษณ์สดๆ แนวทางต่องวดรัฐบาลไทยของผู้เฒ่านำโชค ไม่ธรรมดาจริงๆ คุณพ่อคุณแม่ งวดเมื่อกี้นะคะ พา FC โชคหมาน 3 ตัวตรงๆ 852 ว่าซั่น โอ้ย บาดทีนี้วันนี้ได้ต่องวดมาฝาก ปล่อยเลขที่เข้างวดเมื่อกี้นี่แหละ ก็คือเลขทางเลือกคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้ว เข้าไปฟังเข้าไปดูได้เลยนะคะ เป็นตะคือเป็นตะมาอีกอยู่เนาะ ถ้าชอบจะได้ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่นะคะ ตอนนี้ก็รัฐบาล กองสลากนะคะ ก็ได้ออกสลากออกมาแล้วนะคะ เลขหวงตะออกเมื่อวานนี้นะคะ รัฐบาลหรือว่ากองสลากออกมาขายให้เราอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ โอ้ย ขาเลขยังจ่ายบ่เบิดอยู่ เฮาสิได้ซื้อใหม่อีกแล้วว่าซั่น FC ว่า <laughs> เสียจังใดสนาเนาะใจมันรักนะคะก็ต้องสู้กันต่อเนาะถ้าเกิดว่าใครโชคดีงวดเมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใคร พลาดไปนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเอาใหม่ค่ะเซียนส่องก็อยู่ตรงนี้หาแนวทางนะคะมานำเสนอให้ FC ได้ดูกันนะคะค้นหาทีดีทีเด็ดมาฝากในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะโอเคคลิปนี้นะคะเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญเนาะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ FC แฟนช่องนะคะเรียกร้องให้เซียนส่องนำเสนออย่างรวดเร็วนะคะเลขออกแล้วให้นำเสนอของพ่อเมืองกาญก่อนเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะจะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่นะคะ อันดับแรกเนาะรางวัลแรกที่เราหวังนะคะเป็นรางวัลที่มันมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะคะ สามารถถูกง่ายที่สุดก็คือรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะแล้วทีนี้เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญก็คือดับตัวตรงล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาไปวิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจนะคะถ้ามาตรงของพ่อเมืองกาญก็จะได้ไม่เลือกหยิบจับอะไรประมาณนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เอาอยู่นะคะปีนี้ทั้งปีก็ยังไม่พลาดเลยนะคะของพ่อเมืองกาญเนาะ แต่ว่าที่จริงพ่อเมืองกาญอยู่กับช่องบุญนำโชคนะคะมาเป็นระยะเวลาเกือบจะ3ปีแล้วนะคะก็ พา FC ประหยัดงบมาโอ้เกือบจะ3ปีแล้วนะคะแต่ที่เซียนส่องบอกว่าปีนี้ยังไม่พลาดก็คือ นับเอาแบบว่าเห็นภาพนะคะง่ายๆชัดเจนจะได้ไม่ต้องย้อนไปหลายปีเนาะก็คือปี68นะคะยังไม่หลุดยังไม่พลาดเลยแม้แต่งวดเดียวนะคะ นี่ก็คือหลักฐานเดิมนะคะของงวดเมื่อกี้นะคะ1สิงหา2568นะคะก็คืองวดเมื่อวานนี้แหละเป็นประเด็นอยู่นะคะพอสมควรนะคะสำหรับของพ่อเมืองกาญงวดที่ผ่านมานะคะก็คือนี่ ตัวปัญหาของมันก็คือตัวนี้เลยนะคะมีเลข05อยู่2ครั้งนะคะก็มีหลายท่านหลายคนทั้งโทรมาถามคอมเมนต์บ้างนะคะทักไลน์มาบ้างเนาะว่าเซียนส่องเขียนผิดไหมมันใช่หรือเปล่านะคะหนูก็พยายามบอกทุกคลิปเลยนะคะคือพยายามแจ้งทุกท่านตลอดว่ามันถูกแล้วนะคะก่อนที่จะเอามานำเสนอหนูก็ได้ถามไปแล้วนะคะก็คือ ผ่านกระบวนการของพ่อเมืองกาญมาแล้วนะคะก็คือเลขในเนี้ยมันตามสูตรมันลงอย่างนี้ลงเลข05 2ครั้งนะคะก็เขียนตามนั้นนะคะผลปรากฏว่าก็ไม่รู้ว่ามีใครจะไปกลับ05เป็น50ไหมนะคะเพราะว่าเลขล่างมันออก50เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าเราไม่เอาตามกระดาษแผ่นนี้ ไปฝืนครูบาอาจารย์นะคะก็อาจจะพลาดเลขล่างไปในงวดเมื่อกี้นะคะ อ่ะโอเคนะคะมาดูงวดใหม่ดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ งวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ตามมานะคะเป็นเรื่องปกติของคนชอบเสี่ยงโชคนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทำใจให้ไวนะคะเจ็บใจทำใจก็รีบทำแล้วก็รีบเดินหน้าต่อนะคะอย่าไปจมปักกับ อดีตว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> มาเตรียมสมุดปากกาได้เลยนะคะ แนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะคะ 9 คู่ 9 หางอันตรายดับตัวตรงล่างในงวดนี้ ให้มาก็คือเลข 53 71 89 92 05 18 21 34 47 ค่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 53 71 89 92 05 18 21 34 47 นะคะ ดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ จดตามแล้วก็แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ใครสะดวกแคปได้เลยนะคะ เอาไปช่วยลดต้นทุน เอาไปสอยประหยัดงบเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะ ใครชื่นชอบ ใครที่มีงบน้อย อยากได้ตัวตัดก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะ น่านำไปใช้เนาะของพ่อเมืองกาญนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะสำหรับแนวทางเลขดับนะคะ ก็ใครชอบก็อย่างที่ว่านะคะ ก็ไปใช้เกิดประโยชน์นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านไปก่อนได้นะคะ ช่องบุญนำโชคนะคะ มีทั้งแนวทางเลขเด็ดเลขดับนะคะ มีมาให้ทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วแต่ FC เนาะจะเลือกดูเลือกคัดเลือกสรรเลือกหานะคะ การชมนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ก็ ดูแบบฟรีๆเนาะก็เข้ามาดูเข้ามาเอาแล้วนะคะ ก็ฝากหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แต่ว่าก็เปลือง ปวดนิ้วโป้งนิ้วมือหน่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เสียเวลานิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ หรือถ้าใครสะดวกนะคะ อยากขอบคุณพ่อเมืองกาญก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะพ่อเมืองกาญเขาก็มาดูมาอ่านอยู่นะคะ ให้กำลังใจกันไปเนาะให้กำลังใจทางช่องก็คือการกดไลค์กดแชร์นะคะ การอยากขอบคุณอยากให้กำลังใจเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขก็คอมเมนต์นะคะใต้คลิปได้นะคะ โอเคค่ะ จัดมาให้แล้วต่องวดนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ จัดมาโลดเลขออกเมื่อวานวันนี้ได้หูแล้วนะคะสำหรับดับตรงล่างพ่อเมืองกาญค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ขอฝากความสวยความงามอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวหน้าหมองคล้ำเนาะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ใช้ดีจึงบอกต่อค่ะ เป็นครีมหน้าสวยหน้าใสนะคะ เป็นฝ้าเป็นกระผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ช่วยได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งใครที่มีความหน้าแห้งเป็นพิเศษ มันแห้งเกินไปนะคะ หรือใครที่หน้ามันเกินไปนะคะ ก็เอาไปใช้ได้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มันจะไปช่วยปรับสภาพผิวเนาะ ใบหน้าของเรานะคะ ให้สมดุลนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าสว่างขึ้น ทำให้ฝ้าที่เคยหนาๆค่อยๆจางลง ใช้ไปนานๆก็จะหายไปในที่สุดค่ะ โอเคนะคะ ใครสนใจเบอร์โทรอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ 0940292674 0940292674 ค่ะ แอดไลน์มาก็ดี โทรมาก็ได้นะคะ เซียนส่องเป็นคนรับเป็นคนตอบเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ เซียนส่องก็จะพยายามตามแนวทางนะคะ ทุกๆแนวทางนะคะที่ FC รอคอยนะคะ มาให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ